เป็นช่องที่แม่งแบบโดนตามแน่นอนอะโดน
เอ้ย คือเวลาพวกเรา stream พวกเราแม่งไม่ชอบพูดเรื่องเกมแต่เราชอบพูดเรื่องส่วนตัวกันนะ
เออนั่นดิทำไมวะ
เอ้ย ช่องมึงแบบความเป็นส่วนตัวอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นั่นแหละ
เว้ยความเป็นส่วนตัว
เอ้ยทำไมกู ping วะนี่กู ping เหรอ
อืมเหรอ
เออก็แปลกนะเราไม่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยจอน
เออ ฮะ
จิปโป้จอนรู้จิปโป้
ฮะ เอ้ย
จิปโป้
เอ้ยชิปโป้ชิปโป้ดงพงเกงเกอร์เอ้ยเพชรไป
จิปโป้เบคอนโก
มึงส่ง stream เสร็จยัง
ยัง อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมหน้าโกโจเนี่ย
มันเรียกอะไรไตโอปะทริโอใช่มันเรียกทริโอ
Let's go to you เราเป็น
ไม่ใช่ดีโอเหรอ
เติร์ด poison
ขอโนดิออด้า
เฮ้ย
ไปเก่งเก่ง standby ตรงนี้รอเลยเฮ้ยจิมมี่
เฮ้ย
จิมมี่จิมมี่น่ากลัว
จิมมี่เจ้าของช่องมิสเตอร์บีเหรอ
<laughs> ยังเป็นเดอะบีท
จิมมี่มีกล้าม
อย่างนี้เขาจะถือว่าเราเกาะกระแสไหมครับเกาะกระแสมิสเตอร์บีท
กูเราไม่ได้แข่งกับสายมิสเตอร์บีนะเว้ยช่องกูมีแต่จูเสือ
เฮ้ยมีคน stream มีกดกระดิ่งกดกระดิ่งนี่กดไปดูเลยเอาช่อง
โอเค โอเคแค่นี้เขาก็ไม่รู้แล้วว่ากูเข้าแชทแล้วกูทำอะไรบ้าง
เอาละคนดูเฮ้ยแต่ฉันเห็นนะเว้ยเซเว่น
เอ้ยเก่งมึงเห็นแรคคูนด้านหลังเปล่า
เฮ้ย แรคคูนล็อกเก็ตแรคคูน
ใช่เดี๋ยวนะใช่แรคคูนเหรอ
แรคคูนแรคคูน แรคคูนเฮ้ย anime girl เฮ้ย anime girl เฮ้ยเดี๋ยวนะบูดี้นี่บูดี้เฮ้ยมึงดูบูดี้
ฮะ ไหน
ถ้าดูคนน่ารักเลยบูดี้ บูดี้
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยน้อง
งงงงง
ฮะ
เฮ้ยเขา on อยู่เขา on อยู่เขา on อยู่เดี๋ยวส่งไปเลยเขา
อะไรออน
น้องเขาอะเขาเพิ่งส่งเพลงมาให้กูกูก็ เดี๋ยวส่ง stream มาให้เขา
เอ้ยเราต้องส่งเพลงเราเลยส่ง stream กลับ
การตอบกลับอะไรกันวะเนี่ย
โอเคเล่นไปไปเล่นเกมกันเล่นเกมกัน
เฮ้ย
ต่อไปเข้า
ไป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 เล่นเกม
เข้าห้องไหน
เดี๋ยว
เล่นเกม
รอพวกนี้มันเราต่อคิวอะเราต่อคิวอะ
ต่อคิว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 
ต่อคิว
ต่อคิว
ไหนวะ
เฮ้ยเซเว่นต่อคิว
เราต่อคิวต่อคิวอ๋อต่อคิวโอเคโอเค
ต่อคิว
ใช่ใช่ใช่ต่อคิวต่อคิวนี่เรารอให้เขาไปก่อน เอ้ยเราเดินเพชรมึงเดินเข้าไปเลยมึงอยู่ไกลสุดมึงเดินเข้าไปเลยเพชร อ้าวไม่ทันแล้วเพชรออกมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ออกมา
เฮ้ย
นี่ก็เราไปยืนรวมตัวอะไรเงี้ยเหรอยืนรวมตัวกัน
เออเรามายืนตรงนี้ดีกว่า
เออนี่แอบเลยแอบเลย
ดูดิแบบ
มันแอบตรงไหนวะ
แก๊งสัตว์
เฮ้ยมันพวกแซงคิวเฮ้ย
ไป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 หนึ่งหนึ่งสองปุ๊บ
เรา
เฮ้ยพวก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดันเลยเราเดินดัน
แซงคิว
เอ้ยมันไปก่อนละโอเค
เอา โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันดันก่อนวะ
เอ้ย
โอ้พวกแซงคิว
แล้วเราไปที่อื่นไหมเราไปทิศทางตรงนั้นข้ามไม่เก่ง
ดี
ฝั่งนู้นอ่ะไปฝั่งนู้นไป
ไปไปไป
ต่อไปต่อไป
ไปฝั่งนู้น
ไปไปไปกันไปกัน
สองเอาที่สอง
เอาที่ฝั่งนี้มีแต่1 ถึง 2คน
เอา เอา ไปไปไป
เอ้ยเอ้ยมีคนตามมา
ไป
มีคนตามมา
เราต้องเดินเข้าแล้วต้องเดินเข้าให้ได้ต้องเข้าให้ได้
มีคนตามมามีคนตามมา
ต้องเข้าให้ได้ต้องเข้าให้ได้
เอา เอากูเข้า เอา
เอาเขาเข้าละเก่งเข้ามาเพชรเข้ามา
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เอาเข้าไม่ได้ หมายความว่าไงกันเพชรออกมา
เอา สลับ
เพชรเดินออกมา
เฟซ
ไอ้ไอ้บ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันอะไร
ไปไปไป
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
อะไรเนี่ยเข้าไม่ได้สักที
ไป
เราเข้าไม่ได้สักที
รถคันอื่นปะไปรถคันอื่นปะไปรถคันอื่นปะ
ไปไปไป
ไปคันนี้ปะสี่คนอ่ะให้อีกคนนึงมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไปไป
เอ้าหลุด
เอาไปออก
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เอ้ยคนนี้ไอ้พวกสามคนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ
คันนี้ก็ได้ไหม
ไกลละไกลละก็
รถสามคันมันบั๊กแล้วสามคันมันบั๊กแล้วเพชรเข้ามา
เอาเหรอ
ใช่รถสามคันมันบั๊กแล้ว
เฮ้ยคนนี้โอ้ยติดตามอ๋อ คนดูเสมอ
เนี่ยพวกอยากดังไง
ไม่ใช่เสมอไปเลยนะตัวไหน
พวกอยากดังไงพวกอยาก ดัง
stream snipe stream snipe stream snipe
เพชรแฟนคลับของบอก
เดี๋ยวนะช่องเราเป็นช่องดังเหรอวะ
เอ้ยเอานี่กูจะแต่งตัวมาทำไมวะในเมื่อมัน
เฮ้ย ดังนะ
เอ้ย
ดัง <laughs>
แป๊บนึงนะ
เพชรอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
เดี๋ยวกูขอไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยฉันเองฉันเอง
อ๋ออันนี้เพชรเหรอ
ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนเพชรแป๊บนึงนี่ชื่ออะไรเนี่ยเพชรยืนอยู่นิ่งๆหน่อย
อ่ะ
เอาชื่อมันเดียวกันหมดเลยเอา
เดี๋ยวกูมา
jump scare ได้ด้วยเหรอ
ขอไปเข้าห้องน้ำนะพวก
โอ้ถ้าจะ jump scare เสียง39 Robux เพชรคนไหนวะเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าดิรอเก่งเรียกเพศก่อน
ไอ้ เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยยืนข้างเก่งเนี่ย
โอ้เก่งเรียกเพศหญิงนะได้โปรด อ่ะไอ้เก่งลืมไปเข้าห้องน้ำลืมไปเราเข้าร้าน
เอาไปไปไป
เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดูคลิปไง
เออเนี่ยเด็กเด็กยิ่งรอดูอยู่เด็กยิ่งรอดูอยู่
ยิงโบยี่เด็กรออยู่ ในที่สุด
โอ้ stream กระตุกมากเลยไปปรับภาพก่อนต้องปรับ
stream กระตุกมากปรับ stream
โอ้ภาพ
เจ้าของร้านเดินออกไปแล้วผู้จัดการ
ต่ำสุดเราติดลบไม่ได้
อย่าออกไปนะ
ติดลบไม่ได้ด้วย
การ ไม่ผู้จัดการขี่รถไปแล้ว
เอ้ยทำไงดีเนี่ย
โอ้ยเราต้องเปิดร้านไปทำหน้าที่ของพวกมึงดิ
โอ้ อะไรทำเอง
ใช่ แล้วมันบอกว่าให้เติมสินค้าลงกล่องเก่งมึงไม่เลือกเพศหญิงเหรอ เก่งเราแฝดสี่เลยนะ
เฮ้ย
เก่งเสียงหายไปแล้วพวกมึง
เอาไป เอา turn on
อ๋อแฟนผมเป็น แฟนซี
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> บอกให้ยืมผมอยู่หน้าลำโพง
รอให้วาง product วางแล้ววาง product ละ
โอ้ยทำไมเวียนหัววะเล่นเกมเนี่ยแล้วแนวชนะอาร์ตแล้วเวียนหัว
โอ้ย กับดักเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เราลูกค้าเอ้ยเก่งหน้ากากเจสันนี่เราหยิบมาใส่ได้ป่าวะ
เสียงเสียง เสียงแอร์เสียงแอร์
ไม่มีปืนด้วย
ด้วย
แน่ๆเสียงแอร์แน่
เป็นดิ้งปืน มีลูกค้ามาไหมเฮ้ย
โอ้เสียตังค์
เฮ้ยลูกค้ามาพวกมึงเตรียมตัวเตรียมตัวรับลูกค้าเฮ้ยลูกค้าน่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวคุยกับลูกค้าโอ้ยเก่งนะลูกค้า
บอก เฮ้ยหน้าอย่างเบี้ยวเลยไอ้ยเก่งพนักงานลิน
พนักงานลิน พนักงานลิน
ฮัลโหล คุณเปีย
ไอ้รูปจากเน็ตเหรอเอาผู้หญิงน่าสงสัย
เออ
ได้อันนี้
มี item พิเศษหรือเปล่าล่ะโอ้ผมไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงอะไรเนี่ย
เอ้ยจีส
พวกเรามีของ
อยู่บนเชลฟ์
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะหามันด้วยตัวเอง
ไปหาเอง เออ ไปตามเขาไปเผื่อเขามีอะไรเนี่ย
เอ้ย เก่งมี 39ปะเก่งมี39บักปะลอง
เอ้า
jump scare กูดิเก่ง
เฮ้ยจะเอาจริงเหรอ
ได้แน่ได้แน่กูยืนอยู่หน้าแคชเชียร์
เฮ้ยแล้วทำไมเขาไปเดินออกไปข้างนอกวะนั่น
เออเหมือนว่าเขา
เขาเดินไปไหนอ่ะ เขาเดินไปไหน
เขาก็เดินออกไปหาของของเขาดิเขาไม่มีของในร้านเราอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นใครหมายถึงเพื่อนเราเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเขาหนีไปละไอ้พวกหนีงานไอ้พวกหนีกาดึก
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มันมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้พวกไม่ทำโอที
ไหนไหน คนส่งของคนส่งของคนส่งของ
มันออกจากเซิร์ฟไปยังเนี่ย อ๋อยัง
ยัง
อ๋อนึกว่ามันจะหนีโอทีละเอ้ยว่ายังไงครับ
โอเค
<laughs> Delivery man
อืมโอเค
เรามาส่งของแล้วครับโอ้
โอ้
เอ้ย
โอ้นี่คือ
ถนน
โอ้ actually มันใหญ่มากจริงๆมันเบิ่มๆเลยอะ
โอ้มันโคตรใหญ่อะ
ข้างในมีอะไรล่ะเนี่ย
ทีวีเหรอ
ก็ไม่รู้
อ๋อ
ผมไม่รู้
เหมือนกันนะ
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมเพิ่งมาส่ง
ผมแค่มาส่งของ
เดลิเวอร์
ผมแค่มาส่งของ
โอเค
อ๋อใช่แล้ว โอ้ shit แปลว่ากูตกอังกฤษ
กูอ่านไม่ทัน
ฟอ
แน่นอน เซ็นตรงนี้ครับ
absolutely
มันบอกว่าเซ็นแพ็กเกจ โอเคครับ
อ่ะ
โอเคขอบคุณสำหรับการส่ง
ขอให้วันที่ดี
โอเคเอาสินค้าไปวางไว้ใน storage room
แล้วใครเป็นใครวะเนี่ย
โอเค นี่ไงฉันทำไมมีถึงมีแต่หน้ากากเจสันได้ไปหมดเลยวะ โอ้ super jump scare everyone
ทำมันหลัก โอ้ อุ้ยหลังหลัง
โอ้นี่ที่ทิ้งขยะเฮ้ยแต่เราต้องอะไร push away เดี๋ยวมันบอกว่าเอาใครแพ็กเกจอ๋อวางตรงนี้ เดินผ่าน จุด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 ลูกค้ามายัง
โอ้เสียง
เว้ย
เอ่ยลูกค้ามายังหน้า
ลูกค้าไม่มา
นี่เราแฝด นี่แฝดสี่ทำงานแฝดสี่ทำงานร้านเดียวกันเลย
เฮ้ย
ไม่คิดจะแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละทางบ้างหรอวะ
มันมีแล้ว โอ้แท็กซี่ไม่มาเฮ้ยมีรถมาปะเฮ้ยมีรถมา
มีรถมาเอ้ยรับลูกค้ารับลูกค้าเอ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา
ชิบหาย
ลูกค้าหาเรื่อง
ไม่นะ กูติด
เฮ้ยเฮ้ย
กูติดอยู่หลังร้านทุกคน
เอาพนักงานลินติดอยู่หลังร้านเหรอเดี๋ยวผมไปรับครับ
ลูกค้าวาร์ปได้ โคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้ลูกค้าวาร์ป
ช่วยด้วย ติดอยู่หลัง
ผมเปิดให้แล้วผมเปิดให้แล้วพนักงานลินอยู่ไหน
ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นข้างบนในตู้เก็บของครับผมติดอยู่ในตู้เก็บของโอ้ยผมอยู่ในห้องเก็บของครับ
อ๋อโอ้ตาย
เอ้าโอเค
คุณ
โอ้โอเค
ผมจะทำหน้าที่แคชเชียร์เอง
โอ้ผมช่วยคุณลงมาแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เออสวัสดีครับ
เอ้ยบัดดีบอย
เออผมต้องการแอปเปิลนี่โอเค
ไอ้นั่นเหรอก็อบอเหรอ ก็อบอเหรอบอย
อ
ตุก
สองจุด
ตกโคตุก
อืม
2.5ดอลลาร์ครับ
200
2.5เหรียญ
เอ้ย2,500 เหรียญฮะ
2,500เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยก็ต้องซื้ออะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้ใครเนี่ย
เออ
กูเอง มันประกบข้างเฉย
โอ้แล้วไงอะ
ไอ้ยกูมาซื้อของนะฮะ กู
โอ้
โอ้ถึงไปแล้ว
กูแลกู ผมดูแลโอ้ย
แอปเปิลที่
มึงไม่ควรกินเลยเหรอ
ผมคงจะดูแลดีมากครับเนี่ยได้ติ๊กได้เลย
แอปเปิลราคา $2 เลยเหรอ
เออ2.2.50แล้วแพงจังอ่ะ
เออ
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินนะโห
แอปแอป แอปเปิลลูก
แอปเปิลที่บ้านเขาแพง
แอปเปิลลูกละลูกละเท่าไหร่วะ80 90 บาทเลยเหรอ
2.50อ่ะ
90ลูกละก็ลูกละ100อ่ะ
มันลูกลอย open เลย open ให้ลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะแบบเอะใจไง
ตำรวจเฮ้ย
ตำรวจมา
ไป
ตำรวจเฮ้ย
ตำรวจมา
ตำรวจมา
เฮ้ยปิดร้าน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 
ตำรวจมาเอ้ยซ่อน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 พวกเรา
ตำรวจมาเฮ้ย
ปิดร้าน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 
ปิดร้าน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  ปิดร้านปิดร้านเราซ่อนของผิดกฎหมายแล้วปิดร้านปิดร้านเออกูโดนนี้ละ
ไม่ได้นะครับคุณตำรวจ ที่นี่ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจที่นี่ไม่มีอะไร
ที่นี่ไม่มีอะไรที่นี่ไม่เอ้ยกูเก็บของแล้วกูเก็บของเข้ามาแล้วพวกมึงโอเคปลอดภัยปลอดภัย
ตำรวจแล้ว
เออ police นะหน้า police นะ
เอเซอร์
เออ
ดูหน้า police ดิ แบบเออเงียบ อะไรน่าสงสัยไหม
โอ้โหคุณคงไม่มีปัญหาอะไร
อ่า ใช่
ใช่ไหม
อ่าฮะ ที่นี่ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับตำรวจ
อ๋อ
อ่าอะไร
งั้นก็ดี
ระวังตัวด้วย เกิดอะไรขึ้น
โอ เคเซอร์
โอเค ไปไป
ตอนนี้นะเดี๋ยวกูตามไปให้ไอ้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักก่อน
โอเคเดี๋ยวปิดร้านกันปิดร้านปิดร้านปิดร้าน
จะทำอะไรผิดวะ
โอเคโอ้ตำรวจไปแล้วตำรวจ ไอ้เก่งมีรถตำรวจตรงฝั่งนั้นเอ้ยมึงคิดว่ามันมีรถการโดนรถชนตายปะ
เออเดี๋ยวเอ้ยไป
มันบอกว่าไฟดับโอ้
ไปทอด
เฮ้ย
ไม่จริงโอเคไปเราไปซ่อมกันไป
ไฟพังไฟเสีย ไฟเสีย
ไอ้เพชรมึงช่างซ่อมในชีวิตจริงนี่เอาดิ
เออเดี๋ยวไปซ่อมกันไปซ่อมกัน
ซ่อมดิ เออเดี๋ยวไปศึกษาดูงานได้ไง เราไปดูด้วยเดี๋ยวไปศึกษาดูงานไง
อืม
อ้าว
ตรงนี้เหรอ
อย่างนี้เหรอ
อ้าวไม่ใช่โอ้สุดยอด
ข้างในข้างใน
ไหนอะสวิตช์ไหนอะปลั๊กไฟไม่เห็นมีอะไรให้ซ่อมได้เลยอย่าบอกนะซ่อมหน้ากากเจสันนะเพชร
อืมฮะ เหมือนจะเจอ
ข้างหลังข้างหลังเอ้ย
อ๋อ
จำ
เจอ
กูนึกว่าตรงนี้
ไง super jump scare ไปก่อนเหมือนเขาว่าวะ
Repair the lights on คืออะไรอะ
โอเค Replace the light หาที่ซ่อมเหรอหาที่ซ่อมไฟ
อ๋อหาหลอดไฟนี่ไงเดี๋ยวละ
อ๋อ
หาหลอดไฟที่เสีย
อ๋อไปปีอ๋อ replace
Finally everything work ในที่สุดทุกอย่างมันก็ทำงานได้สักที
re อ๋อ replace มันคือการเอานะ
อ้าว
เอาไปใส่ใหม่อ่ะ
เฮ้ยทำไมนี่ดำเนินการได้เนี่ย
ลืมไปเลย เฮ้ยรถชนเหรอ
บางเฮ้ยทุกคน
รถชนเหรอ
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
รถชนเหรอ
อะไรมันคือเสียงอะไรอะทุกคน
มันเสียงอะไรอะทุกคน
เสียงมิกกี้เมาส์เหรอ
ผมไม่ใช่
ไอ้มันบอกว่าอะไรอะหาแหล่งกำเนิดเสียงเหรอ
เฮ้ย ข้างหลังอะหลังหลัง
หนู
ข้างหลังเหรอเฮ้ย
เพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้
เฮ้ยหนู
เฮ้ยโอ้ไม่นะหนู
เฮ้ย เฮ้ยหนู
โอ้หนูโอ้นี่หนูทำถังขยะตกได้เลยเหรอเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เอ้ย อันนี้มันอะไรกันเนี่ย
What the rat
หนูเหรอ
หมูเอ้ยหนูลอยได้หนูลอยได้
เอ้ยหนูลอยได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ได้ยังไงกันไอ้ฆ่าหนูเลยเหรอ
ฆ่า ฆ่า
เอามันออกไป
ระวังวิญญาณหนูนะจี๊ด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 อะ
ฆ่า
โอเค
What the fuck is that?
โอเค เรากำจัดของเสร็จเรียบร้อย หวังว่าเราคงจะไม่เจอกับปัญหาอะไรอีกแล้วนะนั้น ในอนาคต โอ้เสียงอะไรอะ
เฮ้ยซี stream ค้าง
Go inside the store
stream อะไรค้าง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเคเสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนเข้ามา เข้ามาเข้า
โอ้ยมี
ไป
มาเข้ามา
ลูกค้าเหรอโอเค
มาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
รับลูกค้ากัน
ปิดประตู
เฮ้ยลูก
เฮ้ยตกใจเบิร์
เอ้ยแจ็คกี้ชานแจ็คกี้ชาน
ทีโพส
เอ้ยแจ็คกี้เหรอเอ้ยขอลายเซ็นหน่อย
แจ็คกี้ชาน
ไหนเป็นแจ็คกี้แชนตรงไหนเนี่ย
ดูนี่ขนาดนี้ครับ
นกไปเห็นอะตอนเขาเปิดประตูมาเขาแบบเปิดสองมือนะเว้ย
เขาทีโพสดิเพื่อน
ก็ตีว่า
เออจะเดินเดินบนไปเนี่ยอ๋อ
อ่าคุมไว้คุม
ไม่คือที่แบบ
ช่วยเหลือ
คุมตัวไว้คุมตัวคุมตัว
ลูกค้า take this โอเค โอเคครับ Chip for noob <laughs> ชื่อขนม Chip for noob
$5ครับ
โอ้$5เลยเหรอ
เก่ง Chip for noob อะ <laughs> ชื่อแบรนด์ Chip for noob
นี่ก็สิ
เอ่อ
แมน คิดฟอร์นู
เอ้ย
เก็บตังค์แป๊บขอเก็บตังค์เข้ากระเป๋าตัวเองได้ไหมเนี่ย
เก็บตังค์ไม่ได้ต้องรอให้ลูกค้าเดินหนีก่อน
เฮ้ยมีปืนด้วย
อันนี้อะไรเนี่ยคอนดอมเหรอ
มีปืนด้วย
เอาปืนมันเป็น ending อ่ะ299 ปักอะอย่างแพงเลย
ยิงเอาไว้ยิงคนมาซื้อเหรอ
เอายิงผีเปล่า
คอนดอม
ฮะมีถุงยางในนี้ด้วยเหรอ
กูไม่รู้ texture มันไม่รู้ เนี่ย
อะไรอะมันบอกว่า the feed โอ้มันต้อง restock
ตู้แช่เย็นอะ
ใช่โอเคเอาละมันบอกว่า
freezer
restock freezer
restock freezer อ่า
freezer ระวังมันทำลายโลกแล้วนะ
<laughs> เอ้ยเราต้องรวบรวมมันนี้กันไหมรวบรวมบอดี้กิ
ได้กันบอล <laughs> บอลไงกี่
ชาร์จกี่ตอนนั่นน่ะ
ก็ไม่รู้แต่บทพูดมันบอกว่าจะกำจัดใน5 นาทีนะ เฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้ดูแปลกๆยังไง
เฮ้ย
อยู่ดีก็มายืนเฉยๆอยู่หน้าร้านอ่ะ
มา เฮ้ย วิลสมิธ
โอ้ผู้จัดการผู้จัดการ
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวตอนรับผู้จัดการเอง
<laughs> Store manager I've been getting complaint about everything around here
You not at it
ไอยอ่านออกนะแต่แปลไม่เป็น
ไปอ่านดูมันเป็นคำศัพท์ที่แบบไม่เคยเจอไม่เคยเจอ เฮ้ย fail small
ด้วย
มีปัญหาเล็กน้อยนะแต่ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติแล้ว
เออปัญหาเล็กน้อยเออ
ปัญหาเล็กน้อยงั้นเหรอ รับไม่ได้ ฉันต้องการให้ที่นี่มัน
อ่า
อะไรก็ไม่รู้
ลื่นไหลอ่า อะไรสักอย่าง not turning into the
ดำเนินไปต่อได้ดี
ใช่ ตรวจสอบทุกอย่างก่อนที่ อะไรวะ
I don't want to any surprise เออฉันไม่อยาก
Am I clear ครับ
เจอเนาะ surprise
เดี๋ยวจัดการ <laughs> รีบจัดการที่นี่ก่อนที่ฉันจะกับตอนที่ฉันจะจัดการพวกแกซะ
ไฟมันเสียนะครับ
โอ้ยไฟเสีย repair ทีได้โปรดเอาไม่ได้
ก็
Gosh
ฮ่าเกา
ทำไมให้โกรธขนาดนั้นรู้นั่นอ่ะ
เออ แกโดนเมียทิ้งเหรอ
ทำงานที่นี่ไม่ได้ง่ายซะหน่อย
เออเออฟอร์มเนี่ยโอ้ย check the clock เอาเวลา ดูสิ
ตอนนี้กี่โมง
nothing look wrong with ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับนาฬิกานะ อะไรอ่ะซิงค์ล้างมือ
Perform
เอาไม่ใช่
routine store
อ๋อซิงค์
ล้างมือ
nothing look โอ้อ๋อเรากำลัง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรผิดปกตินะจริง
ตรวจสอบอยู่เดี๋ยวกูตรวจสอบในร้านเดี๋ยวพวกมึงตรวจสอบหลังร้านกันแล้วกัน
ๆมันมีอะไร
เอ้ยนี่คือใครมายืนดักอยู่หน้าประตูแสดงว่าเพื่อนแน่เลยโอ้นี่มัน spoil จุดจบให้ดูโอ้มีคนขี้อยู่ในห้องน้ำทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย what the fuck
อะไรเนี่ยเออ
ไม่ใช่
ทุกคนมันขี้ในห้องน้ำได้ไงมันเข้าไปได้ไงวะ
ห้องน้ำไม่อยู่
เออ the toilet
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
here
ไม่ได้เรื่อง
นี้พวกเดินไปไหนกันเดินไปไหนกันอยู่นี่
เออช่วยแก้มันทีนะ
มีคนขี้อยู่ในห้องน้ำ
มันแก้ไม่ได้ไหม ขี้ไปล้างเหรอ
ใช่เขาแจ้งว่าขี้มันกดไม่ได้
What the fuck
โอ้มี
อ๋อ
ขี้
โอ้ขอบคุณ
ชายผู้น่าสงสัย
คุณช่วยชีวิตผมไว้
โอ้สุดยอดคุณคือผู้ช่วยชีวิตผมโอ้ใจเย็น How did you get here มึงอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
อ่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง
เอาไปเลยเอ้ยจะตำรวจตำรวจ
เฮ้ยแข็งจังเลยอะ
โมชิโมชิ police กาเอ้ยผมกำลังคุยกับคนอยู่นะ
เฮ้ย
ไปไหนอ้าว
เอาไปเลย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยหาย
ตัว
หายตัว
ฮะ
หายตัว
หาย
เฮ้ย
ลูกฟองเออ
เก่งหยิบปืนมา
เออแต่ว่า
เก่งไป จ่าย200โลจ่าย200 Robux ซะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ากาแฟโอ้
stalker เหรอเป็นคนเร่ร่อนเร่ร่อนเหรอ
อาจจะเป็น Herobrine นะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแอร์เสียงรถเสียงรถเสียงรถ
เสียงเหมือนกับ
รถมา
โอเค อันนี้ใครรับลูกค้าอยู่เนี่ย
ฉันเนี่ย
โอเค เฮ้ยมีป้าแก่เดินมา เฮ้ยทีโพสตกใจหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยป้าแกเข้าห้องน้ำไปแล้วเหรอ
ตกใจที่
เฮ้ยป้า
เออไม่อ๋อไม่กดน้ำอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยไม่ตกใจผี
อ๋อ
jump scare นะตกใจคน T-pose อ่ะ
เอาป้าแกเลย
ไอ้เก่งนี่มึงใช่ไหม นี่มึงใช่ไหมเก่ง
Yes sir
ไอ้เก่งเออถ้าคนไหนเป็นมึงมึงเดินตัวลอยแล้วกันเก่ง
<laughs> โอเคโอเค
โอ้ย
ทำไมทำไมร้านนี้มันขายแต่ของแพงๆวะเนี่ย
เออขายอย่างแพงแต่จริงๆที่นู่นอาจจะถูกก็ได้อาจจะนี่อาจจะเป็นราคาปกติก็ได้
เออ
$200
ไอ้นี่มันใน
เฮ้ยป้าไม่ยอมออกไปเหรอ มองหน้าป้าเลย เออ
เออแต่จริงๆไม่ใช่ป้านะ I'm just in this now โอ้โอ้ดื่มนมตรงนี้เลยเหรอ
เออ ฉันจะดื่มที่นี่ให้ฉันดื่มตอนนี้เลย
อ่า
เออ ฉันรู้สึก ไม่ค่อยดี
ไม่ใช่รู้สึกไม่ค่อยดีเฮ้ยอย่าบอกนะหมดอายุเหรอหมดอายุเหรอ
พิษเหรอ ยาพิษ
โอ้ยอ้วกเลย
อ่า โอ้ เขาอ้วกเลยเอาถู
โอ้ ไปหลังร้านเลยไปหลังร้านแล้วไปเอา
มายืนตรงไม้ม็อบแล้ว
สีเขียว
I something was wrong ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดอย่างนี้ เต็มหยิบไม้ถูเลย I never coming here ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก
เออ เฮ้ย
ที่นี่มันโง่อันดิซัก
เราขายของ มากเลย
ดิซัก
ถูกตาย
Assist the customer ช่วยเหลือลูกค้า
ทำไงวะไปหลังร้านเหรอ
ให้ ช่วยยังไงวะ
เออ
โอ้ยตกใจหมด
โหเราต้องรอให้เขาไปก่อน
อ๋อ นะ
เนี่ย
มาอยู่ตรงไม้ถูรอละ นี่ใครเนี่ยอยู่ตรงไม้ถูเนี่ย โอเค ขอเรียกว่าสากาโมโตะซังแล้วกัน Take the mop เอาเพื่อนหยิบไม้เพื่อนหยิบม็อบไปละ
เฮ้ย โอ้ยมันเอาม็อบอยู่นี่เหรอ
โอ้ย ทำไมต้องมีคนที่มารู้เกมนี้แล้วมาเล่นกับพวกเราวะ
เออนั่นดิ ไม่รู้ด้วยกันไม่ได้เหรอ
ไม่สนุกเลย เออเรียนรู้ด้วยกันอ่ะ ไปด้วยกันอ่ะ ไม่ต้องมาแบบ
อดรู้อ่ะ
ก็เรียนรู้ว่า
spoil โอ้ย T-pose อีกแล้ว
ใจเนี่ย ใครเนี่ย
เฮ้ย คนนี้มียศติดด้วยเหรอหรือแบรนด์เสื้อวะยศหรือ
ตำรวจเหรอ เออใช่ ว่าตำรวจ
นายอำเภอเปล่าชุดแบบเนี้ย
เข้าห้องน้ำไปแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเดินวนอีกแล้วเดินวนอีกแล้วคนนี้
ว่าสภาพเราไม่น่าเป็นนายอำเภอแล้วเว้ย
อันนี้ไม่ใช่ชุดนายอำเภอเหรออ๋อไม่ใช่ เอาไม่ใช่นายอำเภอนายอำเภอเนี่ยมีสัญลักษณ์ตาด้วยเห็นไหมเก่งนายอำเภอ
เดินวน
เอ๊ะไม่ใช่แบรนด์เสื้อเหรอวะ
โลโก้เสื้ออาจจะโลโก้เสื้อ
เอาไม่ใช่แบรนด์เสื้อเหรอวะ อ๋อแบรนด์เสื้อโทษทีอะโทษที เอาเดลิเวอรี่เอาเดลิเวอรี่กายที่เราลืมหน้าเขาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคือ
เขาเพิ่งมานะเว้ย
ไอ้เขาเพิ่งมา
โอ้ วอสซัมวันซัมซัมเอ้ยซัมกายก่อนว่าซัมเกย์เฉยเลยเมื่อกี้
โอเคเอ้ย alright thank for head up yes
Head up นี่แปลว่าอะไรวะ อ่า
ไม่รู้ลองแปลเดี๋ยวแปลแป๊บ
ขอบคุณสำหรับหน้าที่เหรอหน้าที่คุณ
การร่วมมือความร่วมมือ
เออ
เป็นว่าหัวขึ้นเปล่า
<laughs> หัวขึ้น
เวลาเงยหน้าขึ้นนะ
แล้วเดลิเวอรี่เข้ามาทำไมวะ
Pick up the package you got from the delivery man อ๋อไปหยิบแพ็กเกจ
อยู่หลังร้านโห
โอ้ใช่อยู่หลังร้าน
แต่หน้าแต่ละ
delivery แกส่งผิดป่ะ
หน้าแต่ละคนก็แบบ
อันว่าในนี้มีศพคนแน่เลยว่าในนี้มีศพคนแน่เลย
ไม่มีเนาะเอา
ขอบคุณ have good night ขอให้เป็นคืนที่ดีนะและ
เอาคุณแตง ครับ
keep your eye open แปลว่าอะไรวะ
จับตาคุณ
จับ
อย่างง่วง
จับkeep your eye open กรุณาเปิดตาคุณไว้ตลอด
ลืมตา
มันเป็นสำนวนป่ะ
<laughs> อ่าอะไรวะ keep eye open
อย่าเผลออย่างเงี้ยเหรอ เอ้ยคนนั้นออกไปแล้วคนเทพออกไปแล้ว
เอ้ยอย่าลืมเฝ้า
โอ้เย่ โอเคเราจะได้รู้สักที
มันแบบอย่าลืมดูตลอดป่ะ
เช็ดกระจกเหรอ
อย่าลืมดูตลอดอะ
โอ้
อ๋อ เฮ้ยมีคนมา
ก็มีคนมา
คุณลุงคนนั้น
เฮ้ย
โอ้ย
นี่เอง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ไอ้คนขี้ติดกระโถ
คนที่ขี้ไม่ลาดนี่นะ
ตึงตึง
ขี้ติดกระโถไม่ให้เข้า
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู คนน่ากลัวมากเลยอ่า
อ้าว <laughs> เฮ้ยเดี๋
อ้าว
อ่าคนนี้สิ
ยวเข้าไม่ได้ละเดี๋ยวเข้าไม่ได้ละ
อ๋อโอเคเราเปิดให้เขาดีกว่าก่อนที่เขาจะบักไปมากกว่านี้
เฮ้ยเกมอาจจะ
เปิดยังไงอ่ะ
ไม่
เกมอาจจะเดินเดิน
ไม่ทันแล้วเขาบักแล้ว
เฮ้ยเกมเดินเดินการต่อไม่ได้อะบั๊กแล้ว
เอาเฮ้ย ตึงตึงตึง
เฮ้ยเกมไปต่อไม่ได้แล้ว
ไอ้เรา
ดึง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 
เออเราไม่น่าเล่นซนเลย
ดึงดึงดึง ดึง
เอ้ยเราผลักไม่ได้ด้วยเอาได้แล้ว
มาเข้าไปแล้วมาแล้ว
เอาได้แล้วได้แล้วนะ
สุดยอดโอเค เอาประตูนี้ปิดเปิดไม่ได้อีกเลยเอาปิดเปิดไม่ได้อีกแล้วประตูโอเคเขาเข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่เขาเดินวน
อ๋อนึกว่าเข้าห้องน้ำ
เอาแล้ว เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวรับลูกค้าเอง
เกมนี้มีแค่เราสามคนอ่ะอีกคนหนึ่งออกไปแล้ว
อ่ะรับไม่ได้โอเค โอ้ฉันเจอใครฉันเจอสุดยอดชายที่น่ากลัวมากๆเลย It's not safe มันไม่ปลอดภัยวิ่งหมายความว่าไงครับ วิ่งหนีจากอะไรอ่ะ
หมายถึงที่นี่อย่างนั้นเราไม่ปลอดภัยอ่ะ
ที่นี่อ่ะนี่คือร้านที่เปิดมา20
เฮ้ย
ปีเลยนะ
โอเคเขาเปิดประตูให้เราแล้ว
ที่นี่ ไม่เปิดไม่ปลอดภัยได้ไงอ่ะ
ขอบคุณนะ บอกให้เราวิ่งหนีจากไว้นี่
คุณเปิดประตูได้ไง
เฮ้ยอะไร
อ้าว
ตกใจหน้านายหมดเลยเก่ง
เฮ้ย
Check outside for anything
เฮ้ย
เขาบอกว่าให้หาสิ่งแบบที่ผิดปกติ
ไม่เจอใครเลย
ไม่เห็นคนที่ปกติ
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับคุณลูกค้า
คุณ อะไรวะคุณได้
อ่ะแย่ ไอ้ฉันสาบานว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาเคย อยู่ที่นี่
What is that
เฮ้ยรถมารถมา
ตำรวจเหรอ
รถมารถมา ตำรวจมาตำรวจมา
โอเคเมื่อกี้
ตำรวจ
ไปสำรวจหลังร้านมา
I swear he
ตำรวจ
เฮ้ย
อ๋อ
เอา
ตำรวจออกมา
ตำรวจ
ออกมาอะไรเงี้ย ตำรวจที่เด้งออกมาเลย
What the fuck is that?
เออ Is there anything อ๋อทุกอย่างโอเคไหม คุณตำรวจอะโอเคเปล่า คุณตำรวจโอเคเปล่า ครับฉันเห็นแบบฉันเห็นแบบคนที่แบบดูน่ากลัว looking แปลว่าอะไรวะรัก
อันไหนอะ
แบบคอยป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่ป่ะ
looking looking
น่าจะคอย What does it look like? It look like What does it look like?
มันดูกับ ดูเหมือนกับ ไอ้ยมันดูเหมือนอะไรวะ อะไรวะ what look like
How am I supposed to know that? I'm only saying I saw someone. ฉันไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแต่ฉันสาบานว่าฉัน
lurking แปลว่าอะไรวะ
เห็นผู้ชายแปลกๆกูตีกูแปลมั่วเลยแล้วกัน
โอ้อืม
อ๋อ I see ฮะ ตรงไหน
อะไรแล้ว
เข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
อ๋อนึกว่า I see แบบคาคิวอินโดนปาดที่ตา ตอนที่ <laughs> คาคิวอินมีบาดแผลที่ตา I see อ่ะ
How
จะเห็นได้ไง Alright, let's calm down โอเคใจเย็นๆ let โอเคเช็คกล้องเอ้ย
อ่ะผมจะไปเช็ค
นี่ร้านนี้มีกล้องด้วยเหรอ
เอา ร้านเรามีกล้องด้วยเหรอ
เราเข้าร้านไม่ได้อะ
อ้าวเราเข้าร้านไม่ได้
เอาตำรวจไปแล้ว
อ้าวคุณตำรวจเอาไหนกล้องอะคุณตำรวจ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ้าอะไร
รถคุณตำรวจ
ในร้านเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจตำรวจรถตำรวจ
ตำรวจชน
โอ้ my god
โอ้ my gosh,
the police car is
the police car be off
เอาไว้ รถล้มรถชน
มันระเบิดมันระเบิดอะ
เกิดอุบัติเหตุ
นี่ตำรวจแกชนอะไรเนี่ยอย่าบอกนะเมา
อ่า
แล้วขับเนี่ย
รีบรีบเข้าไปในร้าน ที่นี่ไม่ปลอดภัย
รีบเข้าไปในร้านเลยที่นี่มันไม่ปลอดภัย
จะเข้าไปได้ไงวะ
มันบอกว่า run the kill run the อะไร
เฮ้ย
stun the killer what the fuck
เฮ้ย เลือด100เลือด100ออกมาออกมาออกมา เราต้องฆ่า
อันนี้คือ sir I you okay? I'm fine ควินจ้านะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมือที่มือเขา
โอ้ยดู
อุ้ยวิ่ง
เดี๋ยว
ที่โอ้ไม่นะ
วิ่ง
เขาเป็นโจร สลัด
We got play run for your life <laughs> run for your life
เฮ้ยไม่นะเขาไล่
ไปหนี
มันบอกวิ่งหนี30
กู
วิไอ้นั่นใครอยู่ใกล้ฆาตกรที่สุดอะ
หนีไปเอาเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไม่ได้ เดี๋ยว
เขากำลังไล่ผมอยู่
เอ้ยเก่ง
<laughs> เราไม่ต้องทำแล้วรีนิ่งๆเลย
เออ
เฮ้ย อย่าตามผมมานะ ผมยังไม่อยากตาย
เอ้ยเก่งมึงคิดว่า one hit kill ปะ
ก็วันที่คิวแน่เลยวะ
ไอ้เก่ง16 15 14ไอ้เก่งมันวิ่งเร็วขึ้นกว่ามึงอีกเก่งอย่าหันไปมองดิเก่งมึงไม่เคยดูเหรอในหนังอ่ะเขาบอกว่าถ้ามันจะทำอะไรสักอย่างอย่าวิ่งหันกลับไปมองด้านหลัง
อ๋ออ่ะ ผมปิดเกมเฉยเลย
ไม่นะ
กลับไปด้านไหนเก่ง
อย่าตามมา
แบบเมืองโมริโออ่ะ
อะ
อ๋อ
เอ้า
ภาพหายเลย
เอา
ไม่ฟันไม่เห็น
เฮ้ยดูดู
Run for your life เลย
ศูนย์
ศูนย์ We got saved but the kill
อ่า you got save but the kill
still on
อ๋อ
แต่ฆาตกรก็
อ่า
แคนนอน
อย่างไรนะ Canon ending
โอ้
คุณรอด
เนื้อเรื่อง
แต่ฆาตกรยังอยู่
สมบูรณ์แบบ
แล้วต้องไปหาอะไรที่มันฆ่ามันแน่ๆเลยอะ
มันมีปืนอยู่ไง
เฮ้ยซีเว่น ซีเว่น stream แม่โคตรกระตุกแล้วอ่ะ
อ๋อ มันอันนี้ไงมันใช้การ์ดจอ
มันจะแก้ไงกระตุกแบบนี้เหรอ
มันต้องไปเปลี่ยนไงไปใช้ CPU อ่ะ
เฮ้ยฉันเจอฝาแฝด
มันกระตุกขนาดนั้นเลยเหรอ